โห โอ้ย โอ้ย ดูตัวใหญ่ว่ะ ทุกคน ทุกคน โอ้ย ขาดปะเนี่ย หลุด เอ้ย ขาดว่ะ กินแล้ว กินแล้ว ตัวไม่ได้ใหญ่มาก โห โยนลงกินเลยเนี่ย ขายดีสุดๆ โห โอ้โห สู้ว่ะ กี่ตัวเนี่ย โห โห ปลานิล ทุกคน วู้